อืมเออ
ทุกคน ทุกคนเราเจอคนไม่ดีเว้ย คือคือชื่อคลิปมันบอกว่าหญิงหญิงรักกันไม่ได้ จากศาสนาอื่น มันเป็นเพศอะไรนะ เพศสายรุ้งหรือว่าเกย์อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเพศ สายรุ้งเกย์อะไรพวกเนี้ยเพศอะไรนะกูจำไม่ได้สลิดแล้วก็จีสลิดแล้วก็ธงสลิดเดอร์แต่งตัว ตามใจอย่างของเราแหละ อันเนี้ยคือคือคือมันใช่ไหม มันร้องเพลงจบใช่ไหมดูนะ
แต่เราอยากนะ เราไม่อยากให้เธอทักมานี่
ดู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 
แต่เราอยากให้เธอ ทักมานะ
ดูนะพออันนี้จบคลิปปั๊บมันจะบอกว่าหญิงหญิงรักกันไม่ได้แล้วมันจะจูบไอหัวชมพูนั้นอ่ะ เนี่ย
อืม
ดูมัน ถ้าใครเห็นคนนี้นะ ขอบอกว่า ถ้าเกิดว่าไอ้นี้เนี่ยมันเจอช่องพี่ใน YouTube อะแล้วมันเห็นมันเห็นคลิปมันอะที่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมรับรองนะว่ามันอิจฉาแน่อะ มันถ้ามันอิจฉาจริงใช่ไหม พี่ก็จะฆ่าเขาเหมือนในเกมอะในเกมที่พี่เคยฆ่าหัวขาวตอนนู้นอะ จริงนะไอตัวนี้มันก็เป็นคนไม่ดีอะใช่ไหมใช่ไหม อืม ถ้าทุกคนเห็นมันเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นมันเนี่ยฝากให้ทุกคนนะฮะ ถ้าทุกคนเห็นคลิปมันเนี่ยฝากลบคลิปมันให้หมดด้วย จุดสามจุด พี่ลบไม่ได้นะ
เออ
ทำคลิปเนี่ยตกไม่ได้จ้า
วันนี้เรามากับเพื่อน
ถ้าเกิดว่าใครเห็นช่องนี้นะคะฝากลบ และฝาก ถ้าเกิดใครเห็นช่องนี้นะคะฝาก ฝากอะไรวะ ฝากลบคลิปมันทั้งสามคลิปให้หมดเลยแล้วคอมเมนต์บอกว่า แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าพี่บี้หญิงหญิงชายชายก็จูบกันได้มันเป็นเกย์เกย์ก็ไม่เป็นไรเพศสายรู้ก็ไม่เป็นไร แล้วเองมันว่าศาสนาอื่นอ่ะ มันผิดไหมตรงเนี้ยอย่าลืมฝากคอมเมนต์ช่องมันด้วยนะ
เพื่อนคนไหนนี่
มี มีแค่นี้แหละบาย